ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องไพ่ ของ Wendy Andrew นะคะ ซึ่งก็จะเป็นไพ่ของGoddess ต่างๆนะคะ หรือเทพีต่างๆ ก็จะมี2 Oracle 2 deck นะคะ ก็คือ Goddess Dream นะคะ แล้วก็ Goddess Love นะคะ ซึ่ง Goddess Dream เนี่ย เขาจะออกมาก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของDivine Feminine นะคะ จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ เหมือนกับว่าการ create หรือการอะไรเหมือนกับ awakening ปลุกสติปัญญาภูมิปัญญาของเราให้ตื่นขึ้นมานะคะ ส่วน Goddess Love นะคะ ก็จะเป็นออกแนวที่แบบ we are love นะคะ ก็คือเหมือนกับ love เราเป็น เรานี่แหละคือความรักนะจ๊ะ เนาะ เขาก็จะประมาณว่าแบบ เต็มไปด้วยความรักอะไรอย่างนี้ ความฝันกับความรัก ซึ่งไพ่แนวนี้ก็ให้แนวแบบอบอุ่นอบอุ่นนะคะ ซึ่งเป็นกระดาษด้านโอ้ น่ารักดีดีนี่นี่นี่มีน้องกวาง มีน้องนกน้องนกฮูกมา ทีนี้เดี๋ยวมาดูเด็กแรกก่อนนะคะ ตัวนี้ น่ารัก โอ๊ยตายละ ของ Rock Pool ป่ะ Rock Pool ใช่ ตรงนี้ค่ะ เปิดมาแป้นๆค่ะ มีแอปค่ะ ของ โอ้ งดงามนะคะ มาดูในส่วนของไกด์บุ๊กนะคะ ก็จะเป็นกระดาษสีสีถนอมสายตานะคะ นี่ ก็จะเป็นไพ่เกี่ยวกับ Goddess ต่างๆนะคะ ไหนดูซิเปิดไพ่ เปิดไพ่ เดี๋ยวนี้อ่ะ มีโชว์ มีอะไรเนี่ย สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยในการดูแล แล้วก็ มีความเคารพ ต่อการ channel ต่อเสียงกระซิบของเทพีอะไรอย่างนี้ เนาะ เขาบอกว่า เมื่อ ใช้ไพ่สำรับนี้บ่อยๆในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะช่วย develop พัฒนานะคะ พัฒนา ความในโลกความฝันนะคะ ของ Goddess เนี่ย ได้ดียิ่งขึ้น โอ้ถ้าใครมาแนวแบบฝึกเรื่องการฝันหรืออะไรเงี้ยควรจะมีเด็กนี้นะคะ ควรจะมีเด็กนี้อยู่นะคะ อยากไปเที่ยวในความฝันอะไรอย่างนี้ โอเคก็วิธีการใช้นะคะ ก็แบบ ดึงมา1ใบ เนาะดึงมา3ใบ ก็เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตอะเนาะ ใช่ประมาณนี้หรือเฮ้ยเขามีนี้ด้วย work play people space body mind spirit spread นะ เป็นความหมายแล้วก็เป็นaffirmation นะคะ ตัวนี้ เป็นไพ่แบบแนว healing นะแต่ว่า healing ไม่ healing เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันตอนท้ายคลิปนะคะ นี่โอ้งดงาม ผู้แต่งอ่ะโอ้ยสวยมากค่ะ ดูสิ ดูเป็นผู้โลกสดใสค่ะ มาดูกระดาษกันบ้างค่ะ กระดาษก็เป็นกระดาษมันนะคะ กระดาษมัน เป็นกระดาษค่ะ ไม่ใช่พลาสติก แต่ว่ากระดาษไม่ติดกันโอเคอยู่ค่ะ มาลองกรีดดูก่อนค่ะ อุ้ย ลืมค่ะ ลืม <laughs> อีกแล้วอ่ะ ลืมตลอดเลย มาดูหน้าไพ่ก่อนเนาะ ดูหลังไพ่ไปแล้วเนาะ ก็จะมีแบบว่า มีดอกมงดอกไม้ มีผีเสื้อนะคะ โอ้ Green Witch หรือเปล่าเนี่ยสวย มา ต่อ นี่ กับกวางน้อย กับกระต่ายน้อย กับน้องหมาป่า โอ้ กับ อะไรเนี่ย Balance กับน้องไก่เหรอ ไก่แจ้ จริงๆเคยถ่าย unbox ไว้แล้วค่ะ แต่ว่า ถ่ายแบบประมาณไม่เกินคลิปไม่ถึง2นาที นะคะ ก็เลยเป็นเริ่มจุดประกายของทำคลิปไปเลยดีกว่าถ้าอย่างนี้ เพราะว่าเป็นคนชอบดูไพ่แล้วก็ ถ่ายเก็บไว้ นะ ทีนี้พอถ่ายเก็บไว้ในเครื่องเสร็จปุ๊บมันก็หนักเครื่องไงคะ หนักเครื่องมือถือค่ะ ไม่มีพื้นที่เราก็เอาลง YouTube ก็ได้ ตอนแรกเอาลง Google Drive นะคะ Google Drive แต่ว่านั่นแหละค่ะ มันก็จะเต็มก็เลยลง YouTube ต่อมาก็ทำมันดีๆดีกว่า ก็กลายเป็น คลิปเช่นปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งทำได้แค่ 2-3 คลิปอยู่ <laughs> โห ซึมซับนะคะ ชีวิต โอ้ Serenity Strength Shift Your path โอเค มากรีดไพ่กันเถอะ ปะโทกรีดงาม กรีดงามค่ะ เสียงกระซิบของ เทพธิดาเทพีต่างๆในความฝัน โอ้โห ทำไมฉันไม่ฝันแบบนี้ว่างวะ <laughs> ฝันแต่ละเรื่องมีอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวที่สุด ดังนั้นเลยไม่อยากใช้ไพ่ ไม่อยากแบบ ได้ไพ่น่ากลัวน่ากลัว แค่เจอในฝันเนี่ยอะไรก็กลัวน่ากลัวพอแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้ว โอ้ชอบชอบชอบ ชอบซับพวกไพ่แบบนี้มากชอบ แค่ มาดู เด็กที่2ต่อนะคะ Goddess Love อ่ะ โอ้ มีความอย่างลากนะคะ ก็อันนี้ค่ะ ฮะ <laughs> มาดูนะคะ ทำไมถึงเป็นอันนี้นะ ก็สีสีเหมือนเดิมนะคะ Introduction ก่อน Introduction ขอบคุณที่ซื้อเด็กนี้มานะคะ คนผู้ทำเนี่ยเป็น artist เป็น dreamer โอ้มีหน้าล่ะ เป็น dreamer dreamer เอ้ยไม่ค่อยเข้าใจ ก็คือเพิ่งมาเรียนรู้แบบว่าศาสตร์ตะวันตกเมื่อแบบได้จับไพ่ Oracle เนี่ยค่ะ เป็น dreamer Love Goddess ก็บอกว่าเราเนี่ย นะคะใช้พื้นที่ ในดาวเคราะห์อันแสนสวยงามนี้ กับ พี่น้องที่ไม่ใช่ฮิวแมนเหมือนเรานะคะ <laughs> โอเค ถ้าไปในฝันก็จะเจอค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้มีตาทิพย์ ก็ไม่ได้เจอนะคะ ไปเจอในความฝันแทน ดี โอเค ก็ใช้เด็กนี้ก็ใช้เหมือนกันค่ะ นะทีกาสเปซ นะ แค่นี้เองเขาไม่มีอะไร ไม่มีการ วางไพ่ที่ซับซ้อนเลยค่ะ มีแค่นี้ จริงๆ แล้วก็ มี โอ้ยน่ารักมาก อันนี้แบบว่า wonderful wonderful มากนะจ๊ะ น่ารัก น่ารัก จริงๆมีไพ่ของไอ้อะไรอีกอะที่เป็นสัตว์ทะเลอีก <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาให้ดูคลิปหน้านะคะ มาดูนี้ก่อนค่ะ มา ดูข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นไพ่กระดาษเหมือนกันเลยค่ะ กระดาษก็จะเหมือนกัน นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับที่ รองหน้าปกนะคะ เสียงก็เบาลงเบาลงนะคะ เจ็บคอค่ะแพ้อากาศ ชีวิตแพ้ทุกอย่าง <laughs> นะคะ ก็จะมีเขา อันนี้ก็เสมือนกับดาวเคราะห์หนึ่งซึ่งมี สิ่งมีชีวิตหรือเป็นสัญลักษณ์ต้นไม้นะคะ ก็งอกอยู่โดยใช้ เขาเรียกว่าใช้พื้นที่ร่วมกันนะคะ ก็เลยต้องมีการแชร์ มีการแบ่งปันความรักซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับเด็กนี้ โอ้เป็นที่มาของด้านหลังเด็กหรือเปล่าเนี่ยคำนำอันนี้ล่ะ โอเคมา ดูหน้าไพ่ดีกว่า อันนี้ Reality โอ้ ละมุนค่ะ <laughs> ของไพ่เนี่ยที่บอกโอ้ลาลามาก จอย โอ้ระบำหน้าท้องจริงๆด้วย <laughs> แม่หมีเหรอนี่แม่หมี โอ้ยน่ารักอะลูกหมีน่ารักมากเลยเหมือนหมาที่บ้านเลย Wisdom Wisdom นี่แมวมันเป็นอะไรล่ะ มาค่ะ มาซัฟเฟิลไพ่ค่ะ ว้า อะไรที่ชอบมาก <laughs> แต่วันนี้มันงอมากเลย เด้งดีเด้งดี เดี๋ยวจะ ลองอ่านไพ่ดูนะคะ เดี๋ยวขอกรีดอีกสัก 2-3 รอบนะคะ โอ้ สนุกดีสร้างสมาธิด้วย โอเค มาดูเด็กแรกก่อน เป็น Goddess Dream นะคะ Goddess Dream เป็นคนฝันแปลกอยู่แล้ว งั้นขอลองถามเรื่อง ความฝันแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับความฝันค่ะ เทพีแห่งความฝัน ขอช่วยแนะนำ หนูหน่อยนะคะ มีอะไรจะแนะนำหนูนะคะ เอ๊ มีอะไรจะแนะนำหนูไหมคะ มาแล้ว Spiritual Insight เกี่ยวกับความฝัน ขอเปิด6ใบเลยแล้วกันนะ <laughs> ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ได้ไหม ก็ได้นะ ว่าบาปไป <laughs> เฮ้ย ทำไมได้ insight มา2ใบเลย เกิดอะไรขึ้นเลย โอ้ อันนี้หล่นเฉยโอเค โอเคนะคะ มาดูกันค่ะว่า Goddess นะคะ Goddess จะ ไกด์อะไรเกี่ยวกับความฝันให้นะคะ โอ้ การอย่างรู้ทาง จิตวิญญาณนะคะ การอย่างรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ เป็นแนวของ ทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้างในฝันนะคะ จริงไหมก็จริง <laughs> เพราะเป็นคนฝันแปลกแล้ว self love นะคะ ใช่แล้วเวลาเจออะไรในฝันที่มันน่ากลัวน่ากลัวเราก็จะวิ่งหนีตลอดแล้วก็จะโดนด่าค่ะ <laughs> ว่าเธอวิ่งหนีทำไมคะ โอ้โห เจออะไรน่ากลัวไม่วิ่งหนีก็บ้าแล้วค่ะ น่ากลัวมากค่ะ อยากตื่นก็ตื่นไม่ได้ โอ้ แล้วก็แดนซ์นะคะ ใช่วิ่งหนี ถ้าเจออะไรที่แบบมันน่าสนุกวิ่งเข้าใส่ค่ะ <laughs> ชีวิตสนุกมากในฝัน หนุกจริงๆ เนี่ย เจออะไรก็หนีเอาตัวรอดไว้ก่อน แกล้งตายไปอะไรไป <laughs> Insight นะคะ ตัวนี้นะคะ Sight be open to enchantment โอ้ รู้ลึกรู้จริงนะคะ แล้วก็เปิดให้โอกาสให้เกิดการแบบ พัฒนาให้ดีขึ้น พัฒนาเขาเรียกว่าพัฒนา เซนส์ พัฒนาอะไรหลายๆอย่างนะคะ ให้มันดีขึ้น เนาะ นิวสีเห็นไหมได้ อินไซต์ 2 อันเลย พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ ทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ เหมือนกับว่าฉันไปเรียนอะไรในฝันมา ฉันไปเรียนอะไรในฝันมาเห็นไหม มีอีกาแล้วก็จ้องมองกวาง กวางเงินด้วยกวางเงินหรือกวางร่างวิญญาณไม่รู้ <laughs> อีกา เออ เรากันอยู่เนี่ย อันนี้ม่วงม่วงเขียวเขียว In nature นะคะ connect with nature ค่ะ connect มากค่ะชีวิต <laughs> ในฝันนะคะ บางทีก็จะไปแบบว่าที่ที่มันแบบ โอ้ยดีมากค่ะ คือแบบ ยิ่งกว่าไปเที่ยวนะคะ คือไปเที่ยวแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีสถานที่ไหนที่แบบว่า มันรู้สึกสุดยอดเท่านั้นนะคะ บางที่ที่ไปนะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้ปล่อยมันไป นะคะ ก็เป็นการปลดปล่อยอารมณ์ในบางครั้งที่เราแบบเครียดอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ก็ ประมาณนี้นะคะ ในฝันก็โอเคค่ะ ดี เป็นฝันที่ทั้งแบบ ทำให้เราเกิดกระบวนการเรียนรู้ ทำให้เกิด คอนเน็กกับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ทำให้เราแบบเล่นสนุกอะไรเงี้ย เพราะว่าในความเป็นจริงตอนนี้มันก็ไปไหนไม่ได้เนาะ ทำให้รู้สึกว่า ตัวเองมีคุณค่ารักตัวเอง แล้วก็มีการปลดปล่อยอารมณ์ โอเคค่ะ เป็นความฝันที่ดีค่ะ มาอีกเด็คหนึ่ง มาดูเกี่ยวกับความรักบ้างนะคะ ขอคำแนะนำทางด้านความรักหน่อยค่ะ ความรักในที่นี้จะรวมความรักทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ 6ใบค่ะ ทำไมดิฉันต้องเปิด6ใบก็ไม่รู้นะคะ เขาให้เปิด3ใบใช่ไหม <laughs> เปิด6ใบตลอด ก็เลิศก็อย่างค่ะ โอ๊ย จบ ค่ะ โอเคค่ะ น่าจะเมมเต็มเมื่อกี้เนาะ ค่ะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ว่ามีไพ่ใบไหนบ้างนะคะ ก็มีไพ่แคร์นะคะ ก็คือ มาอ่อนโยนกับตัวเองบ้าง เพราะว่า อ่อนโยนกับตัวเองบ้างนะคะ ปล่อยให้คนอื่น ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็น พระแม่ลักษมีนะคะ เหมือนที่เห็นในฝันเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ ปลดปล่อย พยายามจำให้ได้ว่าคุณมี ภูมิปัญญาที่ติดตัวมามีอะไรบ้างนะคะ คุณต้อง dive deep ลงไปนะคะ ก็คือการค้นพบศักยภาพในตนเองนะคะ ซึ่งการที่คุณกำลังทำแบบนี้อยู่นะคุณได้รับการอวยพรเห็นไหมได้รับทั้งพร ได้รับทั้งการช่วยเหลือ สุดละ <laughs> แล้วก็ ปล่อยศักยภาพตัวเองออกมานะคะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งแต่ว่าไพ่มันล้อกันมากนะคะล้อกันมาก ดูสิคะ ดูสิคะ นี่ be gentle yourself นะคะ อันนี้ก็ self discovery นะคะนี่ flow นะคะ นี่ก็จะเป็นแนว DY อันนี้ก็เป็นแนว DY นี่เป็น wisdom อันนี้ก็เป็น potential นะคะ เห็นไหมคะว่าไพ่มันล้อกัน นะคะ การที่คุณจะเหมือนกับว่าท่านแนะนำเนาะ ก็คือ แนะนำให้ดูแลใส่ใจตัวเองให้ดีนะคะ ดูแลใส่ใจตัวเองให้ดีนะคะ นี่เห็นไหมมีน้ำที่จริงรายละเอียดเยอะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเร็วๆ ดีไหม ไม่ดีค่ะ เพราะว่านี่เป็นคลิปกี่นาทีก็ได้ <laughs> ฉันจะพูดกี่นาทีก็ได้เรื่องของฉันนะคะ แล้วก็จะเห็นก้นหอยนะคะ ก้นหอยมี1 2เอาเมื่อกี้เห็นสี3นะคะ แล้วก็แม่รัศมีก็มีจุดนะคะ แล้วก็มี อย่างนี้นะคะ บ่งบอก เนาะ นั่นก็คือต้องรักตัวเองดูแลก็คือต้องดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็ค้นพบศักยภาพในตัวเอง แล้วก็ยอมรับความช่วยเหลือจากDY ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปล่อยให้พรมัน ผ่านร่างของคุณมานะคะ แล้วก็รับพรนั้น เอาไว้นะคะ เปิดประตูให้พรผ่านมาเลยนะคะ แล้วคุณก็อาจจะ รื้อฟื้นภูมิปัญญาที่คุณเคยได้มาในอดีตชาตินะคะ ค่ะ แล้วคุณก็จงปล่อย พลังอันนี้ออกมานะคะ โดยพลังที่เป็น contrast กับ environment กับสิ่งแวดล้อม นะคะ ก็คือเห็นไหมคะว่าอยู่ในฤดูหนาว นะคะ แต่คุณสามารถจุดไฟได้ คุณจุดไฟในท่ามกลางดงหิมะได้ นะคะ อันนี้ โอเค ก็เป็นการสาธิตนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ